ตอนนั้นประมาณ2000ปี2008ต้นปีใช่ไหมครับเราอายุ18แล้วเราก็แบบ นั่งดูรูปตัวเองแต่ก่อนแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันไม่น่าเชื่อว่าแบบเด็กคนหนึ่งที่ผ่านเวลาช่วงเวลา2 ปีเนี้ยมันจะแบบ ยัง <laughs> คือมัน ไม่ได้พูดอวยตัวเองนะหมายถึงว่าเราเห็นพัฒนาการของตัวเองแค่ไม่ต้องเรื่องร้องหมายถึงว่าเรื่องแบบเรื่องโดยรวมนะครับเราก็เห็นแล้วแบบไม่น่าเชื่อว่าแบบว่าเด็กคนหนึ่งมันจะแบบโตขึ้นได้ขนาดนี้ใช่ใช่ครับ ได้ก็รู้สึกว่าแบบแต่สิ่งนั้นมันก็ไม่สำคัญเท่ากับ เหมือนเรื่องกำลังใจที่มันยังคงอยู่ครับมีสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกนะคือว่าสิ่งหนึ่งที่เด็ก AF ต้องยอมรับให้ได้เลยเป็นพื้นฐานของเด็ก AF นะก็คือต้องเข้าใจเรื่องแฟนคลับ ว่ามีมา มีอยู่แล้วก็มีไปตัวเราในมันบอกเลยนะ Ron โอเคกับเรื่องตรงนี้มากครับใช่ ทำไปแล้วมีความสุขทำเราพูดจริงๆจริงๆเราพูดจริงๆคือตัวเราเองอะเวลาทุกคนมาเจอเราอย่างนี้ใช่ไหมเราก็อยากให้ทุกคนมาเจอมีสิ่งที่มันมีความสุข จริงๆเราพูดจริงๆคือเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องอยากจะทำอะไรก็ทำไม่ได้พูดเหมือนไล่นะไม่พูดแบบว่าเฮ้ยไม่สนใจหรือว่าอยากทำอะไรแล้วแบบเฮ้ย happy ตรงนู้นตรงนี้อย่างเงี้ยโอเคทำเลยมีความสุขทำครับแต่เวลามาเจอกันอย่างเงี้ยก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแบบนี้แค่นั้นเองนะครับสิ่งที่เราต้องการใช่จริงๆเราพูดจริงๆ ใช่ ไม่ต้องมันเป็นเรื่องธรรมชาติครับแล้วก็อีกอย่างเรา <laughs> ไม่ได้บอกแล้วก็2 ปีนี้เราโตขึ้นเยอะครับเรามองเห็นแง่มุมต่างๆที่แต่ก่อนเรามองเข้ามาเนี่ยเรามองแค่มุมเดียวแต่พอตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้วเราเห็น แล้วก็เห็นด้วยอะไรหลายอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นแล้วก็ชัดเจนที่สุดเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรหรือทำอะไรนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากตัวเราเอง ถ้าเรามีศักยภาพมีความสามารถมีสิ่งที่มันไปตรงกับคนที่เขาต้องการจะให้งานเราและให้เรา ถ้าเรามีตรงนั้นเนี่ยเราก็จะมีโอกาสครับ พอได้โอกาสมาเนี่ยเราก็ทำให้ดีที่สุดเป็นเรื่องง่ายๆแค่นี้เองเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเริ่มจากตัวเราเองเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เคยไม่ได้รู้สึกว่าแบบไปน้อยใจว่าทำไมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นเหตุเป็นผลแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดูแลตัวเองเนี่ยต่อไปเรื่อยๆทำในสิ่งที่เรารักจริงๆเรามีความสุข ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอย่างเงี้ยเราชอบเต้นเราชอบร้องเราชอบอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สนหรอกนะว่าเราใครจะว่าเก่งไม่เก่งเปรียบเทียบกับคนอื่นเราไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วครับเราสนใจแค่ตัวเราเองแล้วก็คนที่รักเราใช่จริงๆเราพูดจริงๆ แค่นั้นง่ายๆแล้วก็จะบอกว่าเนี่ย พอเรามาแบบนี้มันก็บรรยากาศแล้วก็เป็นกันเองแล้วก็อบอุ่นทุกครั้งที่เราเจอกันนะครับยังไงก็อยากจะขอบคุณแล้วก็ ติดตามต่อไปแล้วกัน Ron เชื่อเสมอว่า Ron ดูแลตัวเองครับแล้วก็ Ron ตั้งใจทำงานต่อไปมันอาจจะไม่ดี 100% อาจจะหลายคนจะห่วงว่าเฮ้ยน้องเริ่มออกไปข้างนอกแล้วอย่างเงี้ยจะมีห่วงไหมว่ามีคนมาว่าอะไรเราบอกเราไม่ค่อยรู้สึกอะไรหรอกเราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะว่าคนเราครับเพิ่งเริ่มทำอะไรมันมีทางที่จะมี 100% อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามีคือว่าเราไม่หยุดแล้วก็เราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับใช่ ขอบคุณทุกคนมาก จริงๆแล้วก็ไม่ครับก็เป็นกำลังใจอย่างนี้แหละแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกคือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคอนเสิร์ตเริ่มเนี่ยจะเป็น5 โมงเย็นแต่ว่าพอดีว่ามีปัญหาขัดข้องทางการติดต่อนิดหน่อยนะครับเราต้องเสร็จเนี่ยเราต้องไปถ่ายละครต่อใช่ก็เลยเวลาก็เลยเลื่อนขึ้นมาเร็วนิดนึงหลังจบคอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่เหมือนแต่ก่อนที่แบบถ่ายรูปเล่นหรือว่าเจอกันเพราะว่ามันนัด3 โมงนะแต่ว่า Ron ขอ late มาเป็น6 โมงซึ่งตอนนี้มีพี่หมูพี่มากาแล้วก็พี่เสกคือรอเข้าซีนกับ Ron อยู่นะครับยังไงก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดเสร็จปั๊บอาจจะไม่ได้พูดคุยหรือว่าไม่ได้เจอกันแต่ว่าตามที่กองได้นะ <laughs> ถ้าเกิดตามกันนะครับอะไรนะครับไปได้แต่ว่าคือที่ตรงนี้มันจะไม่ค่อยมีที่เท่าไหร่มันเป็นร้านอาหารที่แบบอยู่ในซอยครับใช่ยังไงก็อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนมั่นใจเราก็สัญญาว่าเราจะทำหน้าที่ของเราต่อไปเรารู้สึกก็แหละว่า มันสิ่งที่เราตั้งใจอ่ะมันเริ่มเห็นเขาเห็นลางแล้วว่ามันจะมีทางไปแล้วก็มีสิ่งที่ดีเข้ามานะครับตอนเชื่ออย่างนี้เสมอใช่ยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจให้เราแล้วกัน มาถึง